หอการค้าไทยก็ออกมาคาดการณ์เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับต่างประเทศที่เดินทางมาที่ประเทศไทยปีนี้มีโอกาสแตะ 35 ล้านคนได้ ซึ่งนำโดยนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับที่มีโอกาสแตะ 8 ล้านคนครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สดใสนะครับ โดยคุณสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ท่านก็เปิดเผยนะครับบอกว่าจากตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยสะสม 49 วัน ตอนนี้ทะลุ 5 ล้าน2แสนคนแล้วนะครับ โดยมีนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เข้ามาเป็นอันดับที่ 1 มากถึง 990,000 คน ซึ่งถ้าว่ายังคงรักษาระดับนี้ต่อไปได้ ก็เชื่อมั่นว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติ รวมทั้งปีก็มีโอกาสแตะไปที่เป้าหมาย 35 ล้านคน รวมถึงเป้านักท่องเที่ยวชาวจีน 8 ล้านคน ตามที่รัฐบาลคาดหวังเอาไว้ โดยรัฐบาลยังคงให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวเฉลี่ยต่อคนด้วยนะครับ ซึ่งปีที่แล้วอยู่ที่ 47,000 บาทต่อคนต่อทริป และปีนี้นักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดหลักของไทยที่อยู่ยาว และใช้จ่ายสูงก็เริ่มที่จะกลับมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ทีนี้ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยวชาวเยอรมนี อังกฤษ ฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกาก็กลับมาอยู่ในกลุ่มอันดับ 10 ที่เข้าไทยมากที่สุด ตอนนี้เกินกว่า 150,000 คนแล้วนะครับ รวมกับที่รัฐบาลเริ่มขับเคลื่อน Happy Model ร่วมกับภาคเอกชนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยยกระดับการผลิตได้ในทุกระดับ และสิ่งเหล่านี้แหละครับ จะช่วยเพิ่มค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีนี้ไปถึง 52,000 จนถึง 55,000 บาทต่อคนต่อทริป ดังนั้นครับหอการค้าก็สนับสนุนให้รัฐบาลใช้โอกาสนี้ในการกระจายนักท่องเที่ยว และกระจายรายได้ไปยังเมืองรองเป้าหมาย โดยอาจจะสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทาง ค่าที่พัก ค่าอาหาร การท่องเที่ยวในบางส่วน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดกระแสการเดินทางท่องเที่ยวไปที่จังหวัดเมืองรอง เช่นเดียวกับหอการค้าพะเยานะครับ ตอนนี้ก็ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานอื่นๆ จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ ซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด นอกจากนี้ครับหอการค้ายังสนับสนุนให้มีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการเข้าประเทศของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ ซึ่งเชื่อนะครับว่ารายได้ในส่วนนี้จะสามารถนำมาพัฒนาทั้งคุณภาพ และกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวของไทยได้อีกเยอะมาก และทางว่าเริ่มมีการเก็บค่าธรรมเนียมได้ในช่วงไตรมาสที่ 2 ก็คาดการณ์นะครับว่าจะมีเม็ดเงินที่ใช้ในการขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวในปีนี้ไม่น้อยกว่า 8,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ